ต่อไปผมจะพูดถึง ธุรกิจ ซื้อมาขายไปแล้วที่พูดมาทั้งหมดนั้นเป็นธุรกิจให้บริการถือเป็นพื้นฐานทางบัญชีเท่านั้น ต่อไปธุรกิจซื้อมาขายไปก็ยังอยู่ในบัญชีหนึ่งอยู่ สิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือเราสามารถหาได้ไหมว่าขายสุทธิหามาได้ยังไงซื้อสุทธิหามาได้ยังไง ขายสุทธิ กับซื้อสุทธิ หามาได้ไง เอาขายก่อน ขายสุทธิหามาได้ไง
ต้นทุนขาย
ต้องมีอารมณ์ร่วมเนี่ย ขายอ่ะ เอาขายเริ่มต้น
หารต้นทุนขาย
หักต้นทุนขายเฮ้ยผมไม่ได้ถามกำไรขั้นต้นนะอย่าอย่าเอาคำพูดติดปากมาตอบ ผมถามว่าขายสุทธิคือขายจริงๆใช่ไหม
หักส่ง
เพราะบางทีที่เราขายอ่ะเรายังมีส่วนประกอบอื่นที่ทำให้ขายเพิ่มเพิ่มขึ้นหรือขายลดลงก็ได้ ขายสุทธิก็คือขายจริงๆเกิดจากขายในตอนแรกฮะ
บวก
ส่งคืน ส่วนลดปะ
เอ้ยจับให้เป็นประเด็นนี่จับให้เป็นคู่เลยนะ ถ้ายังจับเป็นคู่ไม่ได้เนี่ยสอบตก คู่มันคืออะไรขายหาขายสุทธิ
รับคืน
รับคืน เราเป็นคนขายเราจะไปเกี่ยวอะไรกับการส่งคืนอ่ะเพราะเราเป็นคนขาย เราต้องมีหน้าที่รับคืนถูกป่ะ แล้วรับคืนนั้นทำให้ยอดขายลดลงก็ต้องหักด้วยรับคืน เราให้มองนะขายสุทธิให้มองว่าเราเป็นคนขายนะอะไรบ้างมีผลกระทบทำให้ยอดขายเราเปลี่ยนแปลง การรับคืนทำให้ยอดขายเราลดลงแล้วเราขายไปร้อยรับคืนมาสองก็แปลว่าเราขายจริงๆแค่เพียงเก้าสิบแปด อีกตัวหนึ่งที่มีผลกระทบกับยอดขาย
ค่าขนส่ง
ส่วนลดจ่าย
ไม่เกี่ยวค่าขนส่ง
ส่วนลดจ่าย
ส่วนลดเออถูกต้องส่วนลดอะไรในฐานะที่เราเป็นผู้ขายมันมีส่วนลดอะไรเกิดกับเรา เราให้ส่วนลดหรือเราได้รับส่วนลดเนี่ย
ให้
ให้
เราให้ส่วนลดดังนั้นเราให้ส่วนลดกับคนอื่นเราเรียกว่าส่วนลดจ่าย ดังนั้นส่วนลดจ่ายทำให้ยอดขายลดลงก็เอาไปหัก นี่ การหาขายสุทธิ กลับไปท่องมาเลย ขายสุทธิประกอบด้วยขายหักรับคืนหักส่วนลดจ่าย ค่าขนส่งออกในฐานะที่เราเป็นผู้ขายก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยอดขายสุทธิ ค่าขนส่งออกถือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานผมไม่ได้พูดถึงค่าใช้จ่ายดำเนินงานผมพูดถึงขายสุทธิขายสุทธิมีแค่นี้สามตัว อ่ะซื้อสุทธิบ้าง เกิดจากการซื้อในตอนแรกทำยังไงให้มันเป็นซื้อสุทธิ ซื้อที่แท้จริงอ่ะ อะไรทำให้ต้นทุนในการซื้อเพิ่มขึ้น ตัวหลักเลยที่ทำให้ต้นทุนในการซื้อเพิ่มขึ้น ผมไม่ซื้อปลา มาเลี้ยงที่จตุจักร ปลาตัวละร้อยผมมีเงินร้อยหนึ่งผมสามารถซื้อปลาไปเลี้ยงได้ปะ ไม่ได้เพราะผมจะต้องมีค่ารถไปซื้อด้วย ซึ่งไอ้ค่ารถที่ผมจะต้องเดินทางไปซื้อปลากลับมาที่บ้านเนี่ยในทางบัญชีเราเรียกว่าค่าขนส่งเข้า ซึ่งค่าขนส่งเข้าถือเป็นต้นทุนในการได้สินทรัพย์มา ดังนั้นทุกครั้งที่ไปซื้อมาแล้วมีค่าขนส่งและเราเป็นผู้รับผิดชอบในการจ่าย จะต้องเอาไปบวกเข้าไปในตัวสินทรัพย์ด้วย ดังนั้นบวกด้วยค่าขนส่งเข้า เฉพาะค่าขนส่งเข้านะ ค่าขนส่งเข้าคือในฐานะที่เราเป็นผู้ซื้อแล้วเราจ่ายค่าขนส่งเพื่อให้ได้สินทรัพย์มาไว้ที่บริษัทของเรา เหมือนผมไปซื้อปลาที่จตุจักรอ่ะปลาตัวร้อยผมต้องเดินทางไปกลับอีกห้าสิบบาท ผมจะต้องขายอย่างน้อยที่สุดก็คือร้อยห้าสิบคือเท่าทุนใช่ไหม แต่ถ้าเกิดผมไม่บอกว่าปลาผมมีต้นทุนร้อยหนึ่งแล้วผมขายไปร้อยห้าบาทที่ผมขาดทุนแน่นอนเลย เพราะว่าไอ้ค่าขนส่งค่าเดินทางผมไม่เอามันถือเป็นต้นทุนด้วยอ่ะอะไรอีกที่ทำให้เกิดการซื้อสุทธิ ซื้อมีผลยังไงอีกหัก การที่เราซื้อบางครั้งเราอาจจะเอาของมาแล้วของไม่ดีเราก็เลยเอาของไปคืน ผู้ขายเราไอ้ที่เราเอาของไปคืนนั้นเรียกว่าส่งคืนส่งคืนนั้นย่อมทำให้ยอดซื้อลดลงใช่ไหม เราซื้อมาส่วนหนึ่งบางส่วนเราส่งคืนดังนั้นยอดซื้อลดลง อะไรอีกทำให้ยอดซื้อสุทธิเปลี่ยนแปลงไปอีก
หักส่วน
ไปซื้อมาแล้วได้ส่วนลดเมื่อไหร่ส่วนลดนั้นทำให้ต้นทุนในการซื้อลดลงดังนั้นก็หักด้วย ส่วนลดรับ จับกลุ่มให้ได้นะส่วนลดรับกับส่วนลดจ่ายมันอยู่ในกลุ่มไหน ส่วนซื้อหรือส่วนขายให้นึกถึงภาพ สำคัญหมด สำคัญหมดเลยเนี่ย ไม่มีไม่มีน้ำเลยอ่ะเพราะว่าผมก็ อยากจะเอาเวลาทำอย่างอื่นเช่นกันนะ <laughs> ผมก็ไม่อยากมาเสียเวลาหรอกอ่ะคราวนี้ ผมถามหน่อย รับคืนกับส่วนลดจ่ายอยู่ในหมวดที่เท่าไหร่ อ่ะขายอ่ะรู้ยังอยู่ในหมวดที่อะไรอ่ะขายอยู่ในหมวดที่อะไร
หมวดสี่
สี่ที่เป็นรายได้ รับคืนส่วนลดจ่ายอยู่ในหมวดที่เท่าไหร่
สี่
สี่เหมือนกันมันอยู่ในกระบวนการซื้อสุทธิพวกนี้สี่เหมือนกันหมด ห้ามตอบผิด จับให้ได้แล้วก็บอกว่ามันอยู่ในหมวดสี่เหมือนกันหมด หมวดสี่เหมือนกันหมดนะ แต่ว่า มันมีข้อแม้นิดนึงคือขายเนี่ยมันอยู่ด้านเครดิตอยู่แล้วมันอยู่ในหมวดสี่ใช่ไหมแต่ไอ้รับคืนกับส่วนลดจ่ายมันทำให้ยอดขายลดลงดังนั้นมันจะอยู่ด้านตรงข้ามกับหมวดของมัน มันจะเป็นเหมือนปรปักษ์กับหมวดของมัน เพราะมันเป็นตัวลดยอดไงตัวลดยอดขายปกติขายอยู่เครดิตไงตัวลดยอดก็ต้องอยู่เดบิต อ่ะตัวซื้อสุทธิบ้าง ระบุเลยพวกนี้อยู่ในหมวดที่อะไรเนี่ย
ห้า
พวกนี้ต้องอยู่ในหมวดที่ห้าหมดอยู่ในกลุ่มซื้อสุทธิอยู่ในหมวดที่ห้าหมด ซื้อเป็นค่าใช้จ่ายต้องอยู่เดบิต ค่าส่งเข้าอยู่ทางด้านเดบิตเครดิต
เดบิต
มันเป็นตัวบวกก็ต้องอยู่ด้านเดบิตอยู่ด้านเดิมของมันใช่ไหม ส่งคืนส่วนลดรับล่ะ
เครดิต
มันมีเครื่องหมายลบก็แปลว่าต้องเป็นเครื่องหมายตรงข้ามกับบวกมาดังนั้นมันจะอยู่ทางด้านเครดิต จำภาพนี้เอาไว้ คนส่วนมากไม่เข้าใจผิดนึกว่าส่วนลดรับนั้นถือเป็นรายได้ เพราะมีคำว่ารับจริงๆแล้วส่วนลดรับมันถือเป็น ค่าใช้จ่ายแต่มันอยู่ด้านตรงข้ามเท่านั้น ต่อไป ผมจะพูดถึง ต้นทุนขาย ต้นขายด้วย ต้นทุนขายในธุรกิจซื้อมาขายไปเป็นยังไง หาต้นทุนขายได้ยังไงบ้างธุรกิจซื้อมาขายไป
ขายสุทธิ
ต้นทุนขายประกอบด้วย สินค้าต้นงวด ต้นขายอ่ะเราอยากจะรู้ว่าเราขายไปเท่าไหร่ใช่ไหม สำหรับธุรกิจซื้อมาขายไปสินค้าต้นงวดบวกด้วย ซื้อสุทธิ บวกกัน กลายเป็นสินค้าที่มีทั้งสิ้น แล้วไงต่อ หัก สินค้าปลายงวด ก็จะออกมาตัวนี้แหละคือตัวต้นทุนขาย เนี่ยนะต้นทุนขายนะ ถ้าไม่ได้ไปท่องเอาว่าต้นทุนขายประกอบด้วยสินค้าต้นงวดบวกซื้อสุทธิหักสินค้าปลายงวดคือต้นทุนขายคราวนี้ไอ้ซื้อสุทธินั้นผมไม่ต้องอธิบายนะเพราะผมอธิบายไปแล้วว่าซื้อสุทธิมันคือส่วนประกอบพวกนี้